สวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันที่ 27 นะครับกรกฎาคม 2565 ครับ ผมนครตะลอนวัวครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นะครับมื้อนี้เป็นเช้าวันพุธนะครับที่อากาศสดใสนะครับฝนบ่ตก นะครับแต่ว่าขี่รถเมื่อเช้านี่หมอกหลายๆครับเหลียวบ่เห็นถนนเลยนะครับ อากาศก็แปลกๆอยู่ครับ
งามคือฝนสีนี้นี่
<laughs> หมอกลงแต่เช้าแล้วครับเอาพาเบิงตัวแรกได้ครับเด้อแม่สาวนี่ครับ คุณพ่อเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ครับผมเบิงแม่สาวนี่เนาะแม่สาวนี่
ครับครับครับ
เอาแม่นี่เปิดจักบาทครับแม่สาวนี่แดงๆนี่
เลี้ยง 7,500ครับ
7,500
27,500ครับ
โอ้ 27,500
ครับผมแม่นั่นก็27,500คือกัน
27,500ได้อครับเด้อเป็นแม่สาวบ่ครับบ่
ครับ ครับม่านแล้วตัวนี้
ตัวนี้ม่านแล้วจักเดือนแล้วครับท้องเพิ่น
ครับตัวนั้นบ่ท่านตัวนี้ 4 เดือนแล้วครับ
จักเดือนแล้ว 4 เดือนถือว่าตรวจท้องได้เนาะเป็นท้องแรกของเพิ่นเนาะ
ครับผม
ผสมผู้ใดครับ
ผสมโค้มตัวครับตัวนี้
ผสมโค้มโตมาเนาะโค้มโตมาเด้อ สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
135
135ขึ้นเนาะ ลำตัวยาวดีครับแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ เอาทางพุ่นเพิ่นเอางัวขึ้นรถครับพุ่นเอารถต่อรถเดือนตะพานมาเลยเอา บ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเนาะเอาถือว่าลำตัวสมบูรณ์แม่สาวเด้อสดจริงลำตัวยาวดีครับแม่นี่เด้อ
ครับครับว่ามีตำหนิตัวนี้ ครับผม
เอาสีออกแดงๆนะครับหูสั้นๆเอาหน้าตาเพิ่นเด้อ ไม่มีตำหนิเป็นแม่สาวท้องแรก4 เดือนแล้วล่ะครับโค้มโตมา
ครับ
เอาเบิ่งบันไทยเพิ่นจักหน้อย
ครับ
เอาจะเบิ่งบันไทยครับเบิ่งบันไทย
ว่าเข้าตลาดครับ
โอ้งัวบ่เคยเข้าตลาดเนาะ
ครับตะบายได้
เอานี่ครับเอานี่ครับโค่นหางเด้อ โค่นหางหางพี่น้องมึงเอาสีแดงครับ 27,500เนาะครับเนาะ
ครับผม
27,500ครับแม่นี่เด้อ เอาบาทนี้แม่นี่เลยครับบาทนี้
แม่นี่ก็ 7,500คือกันครับ
วันนี้เป็นซาโลเล่ครับนี่บ่
ได้เลยครับ
เป็นซาโลเล่ตัวนั้นเป็นบามันเนาะ
ครับผม
อันนี้ซาโลเล่เด้อ 27,500คือกันเนาะ
ครับ
27,500 อันนี้ก็เป็นแม่สาวกันบ่ครับบ่
ต่อได้ครับ ครับแม่สาวตัวนี้ไปพันมั่นเลยครับ
103ฮะ
พันมั่นตัวนี้
130ขึ้นที่กันบ่
ครับผม137 ตัวแล้วตัวนี้
ฮะ 135ขึ้นเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ยังเป็นสาวอยู่
เป็นสาวครับท้องว่างครับ
พร้อมผสม
ครับ
พร้อมผสมด้วยเป็นซาโลเล่นะครับเด้อเอาหางสีทองๆนี่ละเอาแข้งขาบ่มีตรงนี้นะครับเนาะ
ครับแข้งขา
บ่มีตรงนี้เด้อถือว่าสมบูรณ์นะครับแม่สาวเด้อลำตัวยาวดีซาโลเล่ยาวไปแล้วครับเครื่องแดงๆเด้อ นะครับหางนี่ถือว่าสวยเลยครับเครื่องแดงๆนะครับอมดำนิดนึงเอาแข้งขาบ่มีตรงนี้หน้าตาชาโรเล่
ครับ
แม่สาว นะครับเอาถือว่าสมบูรณ์ทบจริงๆอันนี้พร้อมผสมนะครับเด้อท้องว่าง
ตัวนี้วันทองครับ
พร้อมผสมครับเอา 27,500นะครับ เอาราคาเท่ากันเนาะสองแม่นี่เนาะ
สามแม่พร้อมครับหรือแม่นู่น
เอาแม่ได้อีกครับบัดนี้
ครับนั่นแม่นู่น
โอ้แม่นั่นบ่
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเลย
ครับ
โอ้นะครับ
7,500เบิด
อันนี้ก็ 27,500เนาะแม่นี่เนาะ อันนี้แม่แยกลูกบ่ครับบ่ แม่แยกลูกได้ลูกเดียวบ่
ครับได้ลูกเดียวลูกสองสิบไป
โอ้ลูกเดียวแยกไปแล้วลูกสองสิไปเนาะ
ครับ
ต้องว่างเนาะ
ครับ
27,500คือกัน
ครับ
อันนี้ก็130บวกคือกันเนาะ
ครับผม
130บวกด้วยครับเด้อเอาแข้งขาบ่มีตรงนี้เนาะ
ครับ
เอาเครื่อง แดงๆอมดำคือกันนะเอาหางยาวเนาะ
ครับ
เอาถือว่าเป็นแม่สาวลูกเดียวยังสมบูรณ์อยู่นะครับเด้อ เอางัวบ่เคยเข้าตลาดเนาะครับเนาะเป็นงัวคอกนะครับเด้อ
ครับ
เอาเป็นงัวคอกสิตื่นกล้องสิตื่นคนจักหน่อยหากินแต่หญ้างัวคอกนี่เนาะกินหญ้าเก่งเด้ผมมีตำนี้หรอกครับเอา27,500เด้อแม่นี่ก็ได้
ครับผม
สามแม่ราคาเดียวกันเอา อันแม่นี่แม่นบ่ครับบัดนี้
อันนี้แม่นี่ขายับนะครับแม่ลูกขายับ
เอาบอกเพิ่นไปเลยว่าขาถก
ขาทก
แม่ลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวที่สองเพิ่นบอกครับ
ที่สองครับ
ลูกตัวผู้ตัวที่สองเปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
เปิด 43,000 ครับ
43,000เนาะ
พอได้ครับ
ต่อไรลูกไส้เพิ่นเด้อใหญ่แล้วล่ะเป็นลูกตัวที่สอง ร้อยเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
135คือกันนั่นละ
135ลำตัวยาวดีเนาะแม่ลูกสองยัง
เรื่องสุด
นะ
ตัวนี้
เอานี่หน้าตาเพิ่นนะครับเด้อ ขอบหูดำๆนี่แล้วเนาะหูยาวเสมอป่าเด้อครับเด้อ เอาขอบลึงได้เนาะ นะครับแต่ว่า
ขอบดำขอบดำ
เพิ่น ห้อยคม ขอบหยังขอบหยัง
ขอบดำนะดอก
บ่ เอาสีมี
มันคนมวยใหญ่ปานนี้มันจะไปหาขอบกันดอกที่ตลอด เสื้อเบียร์เห็นง่ายกับลุงพรมนี่แหละ
สีมี สีมีขาโถกเนาะ นี่ ขาหลังเพิ่นเนาะ
ครับครับยับนิดนึงครับ
เป็นทั้งสองขาเลยเนาะ
ครับผมยับ
เอาขายับขาถกอะไรเนาะ
ครับผม
เอาเนี่ยเด้อ แก้ไขได้ดอกมือนั้นไปท้ายสมเด็จ
ครับ ครับ
เห็นหมอเพิ่นว่าเฮ็ดทั้งสองขาหายปกติ
ครับ ครับ
นั่นนะเอา นะครับ
ถ้าร้อยใหญ่กว่านี้ผมเฮ็ดแล้ว
<laughs> เนื้อหนังเพิ่นยังดีเด้อลูกสองนะครับเด้อลูกสองลูกสอง เอาลำตัวยาวดีนะครับเด้อ แต่ว่าต่ำนี้มีขาทกเด้อขาหลังสองขา40,000เท่าไหร่ก็ครับนี่
43,000ครับ
43,000เนาะ บาทนี้ทั้งหมดทั้งทวน
ครับ
เบอร์โทรเลยครับบาท
เบอร์โทรไปเอาพญเทพ
โอ้เบอร์โทรของพ่อใหญ่พ่อใหญ่หยังก็
พญเทพ
พ่อใหญ่เทพเนาะ
มันพญเทพโน่น เขายังไม่ใส่ลงมา
แต่ว่
ก็นั่นเสียไล่ๆเดี๋ยวเราก็กลับมาดอก
า มีอยู่ดอกของพ่อใหญ่เทพเนาะ
เออ
เอาเดี๋ยวสิลงไว้ใต้คลิปเด้อ
นี่ตัวเถอะ
เอา อันนี้ห้อยหยังเนาะครับนี่
หอยไส้ครับ
ห้อยไส้เนาะ
ครับผม
ห้อยไส้กับพ่อใหญ่เทพนี่เนาะแต่ว่าบ่มีเบอร์เอาเบอร์พ่อใหญ่เทพเนาะ
ครับผม ครับผม
มานำกันนี่เดี๋ยวผมมีอยู่เบอร์พ่อใหญ่เทพเด้อสิลงไว้ใต้คลิปเด้อ
ครับครับ
เอานี่แหละครับอยากได้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ แม่ลูกแม่ลูก สวยๆเลย หูกระทบเลย หูกระทบฮะ
ลูกที่สอง
โอ้ลูกที่สองเนาะเป็นลูกสาวบ่ครับ โอ้ลูกชายนะครับคุณบอกลูกคนโอ้นี่ จักมือแล้วนี่ 10 กว่ามือเด้อครับลูกไส้รูปรอตัวนี้เนาะ รูปรอเด้อ10 กว่ามือเด้อ เพิ่นที่ออกสีแดงนะครับเด้อเพิ่นยังน้อยอยู่แดงละต่อไปเนาะ
โครงสร้างได้ดี
โครงสร้างดีเนาะเอาแม่เพิ่นเด้อบ่านี่ อันนี้เป็นลูกแรกบ่ครับ
ลูกที่สอง
โอ้ลูกที่สองเนาะ เอาโครงสร้างแม่เพิ่นไงเด้อสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
ที่บ่150
150เนาะ150ร่ำโตเนื้อหนังเอาถือว่าอ่างใหญ่อยู่ครับแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ครับบ่
ไม่มีตำหนิเด้อแม่เนี่ยเอาติดแสงแดดสีแดงๆนี่แหละครับ เนื้อหนังเพิ่นยังดีเด้อเบิ่งหน้าเพิ่นหูกระทบนะครับเด้อ เอาเป็นหูกระทบหูกระทบนิดนึงเนาะ หน่อยนึงหน่อยนึงขอบหูดำๆเด้อคอดำเอาถือว่า ได้เครื่องได้เครื่องนี่ลูก ใช่เพิ่นนะครับเด้อลูกตัวที่สองเอาบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ครับบ่
เอาถือว่าสมบูรณ์แล้วครับเนาะแม่ลูกสองนี่เด้อเต้านมซีเนาะ
มีอันนี้ได้นึง
มีติงบ่ครับ เป็นหยังครับ
นี่แหละเดี๋ยว
เอาบอกก็ได้เป็นอันไหนก็ เอาน้องเพิ่นนี่โอ้ทั้งหน้านี่บ่
อย่างน้อยนึง
เป็นไงนี่บ่
บ่
โอ้ติงติงน้อยๆนะ โอ้ยเลี้ยวบ่เห็นหรอกครับผมก็เลี้ยวบ่เห็นเด้อเป็นติงน้อยหน่อยนึงเด้อเอาน้องเพิ่นบอกตามนี้หมดครับมีอยู่ใส่เด้อบ่ตัวกันเอา สมบูรณ์เอาเปิดเท่าไหร่ก่อนครับ
53
53นะครับเด้อเบอร์โทรครับ
087
087
802
802
4790
4790เอาเบอร์นี้อยู่ใต้คลิปพี่น้อยอยากได้เด้อเป็นลูกที่สองเพิ่นครับ10 กว่ามือ เอาท้องว่างน้อยอยู่นี่ท้องว่างอยู่เนาะ เอาน้องยังละ
แม่ใหญ่ครับ
น้องยังละ
วุฒิครับวุฒิ
น้องวุฒิจากอำเภอ
โพนทองครับ
โพนทองนี่แหละเนาะเอาน้องวุฒิเด้อโทรมาเบอร์ใต้คลิปครับ ขอบคุณหลายๆล่ะได้โค้มเดียวนี่บ่
มีคมเดียว
โค้มเดียวอันนั้นของ วอนชัยฟาร์มเดี๋ยวมาทั้งพี่ก่อน ของพ่อยี่ปื้อบ่ โอ้พ่อยี่ปอกบ่
ครับผม
ยี่ปอกได้หยังมานำเสนอมื้อนี่
ฮะ
ได้หยังมานำเสนอ
ตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้นะ
กับตัวนี้กับควาย
อันนี้เป็นแบงกัดเนาะ
ครับผม
แบงกัดเป็นแม่สาวบ่ยี่ปอก แบงกัด
แม่สาวครับ
แม่สาวแบงกัดเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไป25,000ครับ
โอ้ราคาโบแพงเด้อ25,000ครับเป็นแม่สาวครับเป็นแบงกัดเด้อครับเด้อแบงกัดแบงกัด เอาสูงประมาณจัก120เนี่ยเนาะเนี่ยปอกเนาะ
ครับผม
เอาเป็นแม่สาวถือว่าสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ เอา120แม่สาวเด้อครับเด้อดำมดนะครับเด้อ บ่ดำแต่แขวเนาะ มันจะปอก ไม่ดำแต่แขว ดำ <laughs> นี่หน้าตาหูนันสันเด้อครับเอาพี่น้องได้เขาคอเลี้ยงได้เป็นแม่สาวครับเนี่ยเด้อ ราคาเบาๆ20,000
25,000
25,000นะครับเด้อ แบ่งกัด25,000ครับแม่สาวเด้อ25,000เบอร์อยู่ใต้คลิปครับ
ผมว่า67
<laughs>
กล้วย67
เอาตัวร่องกันอยู่ครับ
ลูกได้4 เดือนเลยนี่ ทางไหน กูก็ยังมาซองมึงหน่อย 50,000นี่บ่ได้บ่พ่อ
บ่ได้เลยครับ
กำลังต่อรองกันครับโอ้ลูกซาโลเล่ตัว โอ้ลูกซาโลเล่หนาตันเลย หนาตันเลยลูกซาโลเล่โอ้คักแถว
แม่ตาแม่มันนี่เขาให้40,000
บักใหญ่เลย
อยู่บ้านเนาะหมายถึงอยู่บ้าน ซื้อแต่แม่มา 72,000
ขา ใหญ่ใหญ่ดี
ซื้อน้ำ
ขาใหญ่ดีเนาะ
ไอ้
แข้งขาใหญ่ดีนะตันเลย
หมอนัด
ซาโลเล่
หมอนัด
นะครับเด้อ ลูกซาโลเล่ เนี่ยปอกลูกซาโลเล่เนาะ
ครับผม
แม่ก็คือ แบงกัดนี่เนาะหรือว่าจิ๋วเนาะแบงกัด ถือว่าสมบูรณ์นะครับ
หักแท่งมูคือบ่ได้กำไรดอก
เปิดเท่าไหร่โคมนี่ไง
เปิด67ครับ
67
67,000
ลูกคนหนาตันเลยเป็นลูกแรกบ่ครับบ่
4 เดือนลูกตัวที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองลูก4 เดือนบ่
4 เดือนครับ
โอ้คนใหญ่หนาดีเนาะหนาตันเลย อนาคตพอพันเลยเด้อหรือสายขุนได้สบายเลยเด้อพูดนะครับตันเลยขนาดเลยเป็นลูกไส้เด้อลูกตัวที่สองเพิ่น
เออ
เอาขาใหญ่ครับขาพอพันแล้วนะ
4 เดือนลูก
4 เดือน วันไทยมดลงขึงนะครับอันนี้แม่เพิ่นประมาณจัก130ขึ้นอยู่เนาะยายปองเนาะ
ครับผม 130ครับผม
ยาวเลยเนาะ แม่นี่เนาะ
ครับครับครับ
โอ้ยาวขนาดเลยลำตัวถือว่าได้ครับลำตัวยาว หนาครับเอานี่แหละครับลูกสองเด้อ นี่หูเดินสันโอ้ถือว่าสมบูรณ์เด้อแม่นี่เด้อแข้งขาบ่มีตำหนิครับ นะครับพี่น้องมักสีดำๆนะครับดำหมดนะครับ
ใจหาอย่าง
แข้งขาบ่มีตำหนิยาวครับแม่นี่เด้อยาวอ่างทอง เครื่องกระดำครับเครื่องดำหมดเลย เอา
มืออื่นซะ
โอ้ลูกไส้เพิ่น <laughs> ลูกไส้เพิ่นเป็นไส้โรลี่นะครับเด้อหุ่นขาวๆนะครับเอา
นี่คมหนึ่งครับนั่น
ใส่ยายปอก เอาตามของยายปอกไปกันนะเบิ่ง
นี่ลูกนั่นแม่
โอ้นี่ลูก
23,000
โอ้โหสีแดงดีเลย
ลูกสีแดงแต่ว่าลำปี 29,500
โอ้เป็นลำปีบ่ เพิ่นเป็นลำปีเนาะเป็น ลูกสาวเนาะ
คุณลูกคุณแม่คุณ
โอ้บ่แม่นแม่นี่บ่ โอ้เป็นลูกสาวเนาะเนาะโอ้ลูกชายลูกชายเนาะ
ลูกชายครับ
ลูกชายลูกชาย พี่บ่แม่เพิ่นบ่แม่นตัวนี้บ่
แม่นั่นแม่เพิ่น
โอ้พี่แม่เพิ่นตัวพี่ได้ครับเด้อลูกเพิ่นบ่ลูกเพิ่นเป็นลำปีแต่ว่าหายแล้วครับ อันนี้แม่เพิ่นได้อครับเด้อเป็นไทยกลางเนาะอย่าปอง
ครับผม
ไทยกลางประมาณจักร้อยเท่าไหร่ครับสูงนี่
ร้อย
125ขึ้น
ครับผม
ประมาณนี้แหละเนาะเป็นงัวไทยพูดได้ลูกคนครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งลูกคนอยู่คนละหม่องเด้อ
ครับ ครับครับ
เป็นลูกแรกเพิ่นบ่ครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
ท้องว่างเนาะ
ครับ
ท้องว่างเด้อเป็นงัวไทยครับเอา แม่ลูกแม่ลูกเอาถือว่าน่าเลี้ยงแล้วครับเนาะ เพิ่นยัง
มีกล้วย
สดอยู่
กล้วยงาม
เดี๋ยวเราจะพอโค้งงัวกันควาย
ครับ
เอาหูสั่นๆเด้อ
ครับผม
แม่ลูกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่29,000 9,000โอ้ลูกเพิ่น
29,500
29,500พุ่นลูกเพิ่นเด้อเป็นลูกไส้เด้อครับเด้อพุ่นแดงๆไปแล้วพุ่นเด้อเอา29,500เด้อเบอร์ยายปอกนี่แหละเบอร์ไหนยายปอก 095
095 197
197
0151
0151
เอาอีกเบอร์หนึ่งวะ093
เอาครับในบอกมีอะไรมาเลย093
093 058
058
7191
7191เนาะสองเบอร์นี่อยู่ไว้ใต้คลิปเด้อเอาพี่น้อยอยากได้มาเลยครับยายปอกอำเภอโพนทองนี่แหละเนาะ
ครับผมสองเบอร์ฮะ ครับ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  ครับผมครับครับ
เอาโอ้น่าสนใจเลย
ครับ
แม่นี่ของผู้ใดเนาะครับ ของป่านของยายป่านบ่ดิ
32
โอ้ของยายปอกคือกันบ่
พ่อปาน
โอ้พ่อป่าน
ครับผม
32,000 32,000บ่เปิดไว้ 32,000เป็นแม่แยกลูกบ่ครับ
ห้อง
ได้ลูกเดียวบ่
ลูกเดียว
ได้ลูกเดียวแยกไปแล้วเนาะ
ลูกสองอยู่ในท้อง
โอ้ลูกสองท้องแล้ว จักเดือนแล้วครับ
ต้องสิบเดือนโก้จะเดือนแล้วโก้ตัวนี้ ฮะ3 เดือน
3 เดือนแล้วโค้มโตเนาะ
ครับครบตัวหลอด แม่น นั่นดิแม่มัน
<laughs> เอา
ครับ
สามโค้มโตเด้อเอาสูงประมาณจัก130ได้อยู่แล้วครับเด้อ130บวกเด้อแข้งขาใหญ่ดีครับแม่นี่เด้อ เอาหน้าตาเพิ่นนี่หูดันสันเด้อ เอาส
ครับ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 
ี ข้าวเปลือกเนาะยายปองเนาะ
ครับผม
เป็นสีข้าวเปลือกขายาวครับพุ่นเก่าหัวเพิ่นอยู่เพิ่นเด้อ
ครับครับครับ
ขายาวเต้านมดีบั้นท้ายสวยครับแดงอมดำดำ เอา 32,000
ครับผมเที่ยงมาได้บ่
32,000
ว่าทำไมเลยครับตะโพตัว
เอา 32,000นะครับแม่นี่เด้อ
ตะโพ
เอาลูกเดียวแยกไปท้องในท้องมัน3 เดือนแล้วเป็นโค้มโตเด้อ
ครับผม
เบอร์ของยายปอกบ่หรือของ
เบอร์
ยายป่าน
เบอร์ผมเลยก็ได้
เบอร์
เบอร์ผมเลย
ของยายป่านเนาะเบอร์ยายปอกก็ได้
ตัวนี้
เบอร์พอปอกเด้อเอาเบอร์อยู่ใต้คลิปแล้วกันเด้อเบอร์ของยายปอกนี่แหละเอา ขอบคุณหลายครับ หมดแล้ว
ครับยังจังหน่อยมาถ่ายควายนะควายยังบ่
ขอบคุณอะไร โอ้ครับครับ ถือใบนี่ของแม่บ่ครับถือใบอยู่นี่ แม่ ถือใบอยู่ใส่งัว
ขึ้นรถแล้ว
โอ้ขึ้นรถแล้วของไผครับสาวบ่าวทำหน่อยนี่ ของท่านบ่ มาส้มบ่ครับบ่โอ้ผู้ส้ม <laughs> ผู้ส้มผู้ส้ม โอ้นี่ผู้ซื้อบ่ขึ้นหลายแต่จุ่มรุมอยู่นี่ <laughs> โอ้นี่ครับสวัสดีครับนี่คือผู้มาประจำซื้องัว
ครับสวัสดีครับ ซื้องัวเนื้อครับบ่ทันได้ดอกมื้อนี้ครับ
โอ้บ่ครับโอ้บ่ทันได้ <laughs> ของไผเนาะครับนี่เถิกไงเถิกหน่อย บ่ครับตัวนั้นก็แม่นบ่ครับบ่ เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่เบาซ้ำหน่อยนี่
คู่กันครับ
เอาเป็นคู่บ่ โอ้เอาไปเป็นคู่บ่
ครับผม
โอ้คู่นี่เอา
55ครับ 50ลูกซีวายตัว
หนึ่งนี่ เอา ลูกซีไว้บ่นี่บ่
ครับผมครับผม
โอ้ลูกซีไว้บ่แยกบ่ครับบ่
ก็แยกอยู่ครับ
เออเอาแยกไปเลยเนาะเอาแยก
แยก สีแพงนี่ตัวนี้
เออเอาเดี๋ยวจังสิบอกว่าเป็นคู่
กันครับแยกกับ32แล้วครับ
32,000เนาะ CY096เด้อ
ครับผมครับ
130ได้เนาะ
โอ้ยได้ครับสบาย
ได้เด้อเอาถือว่า
สบายมาก
ประมาณจักเท่าไหร่ครับปีกว่า2 ปี
มวยเดือน ตุลานี่ก็2 ปีเต็มครับ
โอ้ตุลานี่2 ปีเต็มนะครับเด้อ เอาเป็นเบา สำหน่อยอยู่
บ้องแล้วครับแท่งบ้องแล้ว
โอ้นะครับเด้อเอาเบิ้งอ่ะนะ <laughs> ตั้งแต่
มันจอยมันบ่ได้ฉีดยาพยาธิ
โอ้นะครับเอาแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ก็เก็บจับอยู่ บอครับ
ไม่มีตำหนิลูก CY096เด้อ เอาสีแดงๆนี่แหละเนาะ32,000 32,000เอาหูยาวเสมอปากเด้อ ขอบหูดำๆขอบหูดำๆนี่แหละครับเอานี่ครับเบาสี่2 ปีเดือนตุลานี่ครับ เอาบัดนี้เบานี่เลยบัดนี้เท่าไหร่นี่ โอ้อันนี้25,000เนาะ
ครับผมกัน
สีนวลสี จำปา สีเป็นสีข้าวเปลือกกับบ่แมน จำปาโบดเนาะเอาลูกเอาตัวเถิกเด้อ <laughs> ร้อยเท่าไรความสูงเพิ่นนี่
ห้วยมันสูง130กว่าอยู่
130บวก130บวกหูเสมอปากโบดเด้อเอาแข้งขาบ่มีตรงนี้
โอ้ยเจ้าขาไฟจับ
เอาเนื้อหนังเด้อโบดโบดโบดเอา
โบดครับผม
หาง
25 25
25 25,000
ครับผม
เอา25,000 25,000นี่คือแยก
แม่นครับราคาแยกครับ
บาทนี้ถ้าเอาเป็นโคมเด้ เอาสองตัวตัวนี้
5555
แล้วก็ตัวนี้
ครับ 55
เอา 55,000เนาะ
ครับ
เอาทั้งสอง55,000
ถือกว่า2,000 บาท
สีถือกลัวกัน
2,000
สีถือก็แยก
แม่นครับผม
เอา ชัดเจนเด้อ
ครับจัดกิน
เอาเบอร์โทรได้ละ
062ครับ
062
039
039
9469
9469น้องยังล่ะ
ช่วยครับผม
น้องช่วยโอ้ช่วยจากศิลภูมิเนาะ
เสรภูมิ
เอาโทรมาเด้อ
ครับโทร
เอานี่แหละเอาเป็นคู่นี่ถือครับ55,000นึง
ครับ
เอาถ้าแยกก็ตามว่าได้ครับขอบคุณหลายๆล่ะ เลือดร้อยของผู้ใดเนาะเลือดร้อยนี่ โอ้บอกครับ คุณพ่อ <laughs> เปิดตัวไหนงวดไทย ฮะ ปล่อยว่าไปโลดคนอยากได้จะได้งวดไทยนะ ฮะแม่ลูกนี่บ่
เออ
เปิดเท่าไหร่
37,000
37,000เป็นลูกสาว ลูกแรกเพิ่นบ่ ท้องว่าง37,000เนาะ มีเบอร์โทรอยู่เนาะ ยังที่มาเอาเด้อ เอาแม่ลูกนะครับเด้อนี่เด้อแม่ลูกนี่เปิดไว้37,000เป็นลูกไส้ครับเป็นลูกตัว ตัวที่สองบ่ โอ้เป็นลูกตัวที่สองเด้อเป็นลูกไส้นี่ <laughs> เชื่องกับเชื่องเอา ออกจูงมาใช้ก็ได้ครับอุ้มมาเล่นวัดก็ได้เด้อ นี่แม่เพิ่นครับนี่แม่เพิ่นเด้อนี่ นี่ครับนะ เอาเป็นไทยกลางครับแม่เพิ่นเด้อสีจำปา อันนะครับสีจำปา37,000ครับเปิดไว้สูงประมาณจัก120 20บวกเด้อเอาแข้งขาโบมีตำนี้ครับ นี่ครับเป็นงัวไทยเด้อพี่น้องอยากได้เชื่องกับเชื่องครับ นี่ถือว่าเชื่องเด้อนี่ลูกเพิ่นเป็นลูกไส้ เอา37,000ครับแม่ลูกนี่ นี่ลูกเพิ่นเด้อ37,000เอานี่ เอา37,000พี่น้องอยากได้เบอร์ที่อยู่ใต้คลิปเด้อ เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ เบอร์โทร
087
087
232
ออกได้อยู่เนาะ
ครับ
ออกได้เนาะ
ครับ
087 232
8836
7836
88
8836พ่อหยังครับ
ผมม่วนครับ
จากไสครับนี่
เมยวดีครับ
โอ้จากเมื่อวดีพ่อม่วนเด้อ
เมยวดี
อยากได้เอา37,000อยู่เบอร์ใต้คลิปขอบคุณหลายครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆตัวเถิกนี่ห้องผู้ใดเนาะครับตัวเถิกนี่
ไม่รู้
บ่
เขาโตกันมาหัน
โอ้เพิ่นต่อกันอยู่บ่ไง อันนี้แม่นหยังครับนี่ <laughs> ของผู้ใด ของห้อยใดเนาะนี่ ฮะ โอ้ของอันนี้บ่ อันนี้ก็แม่นบ่ครับนี่บ่ ฮะ จักบาทครับ จักบาท
ตัวนั้น18,000
18,000เป็นตัวเมีย
ตัวเมียครับ
โอ้ <laughs> ห่าวดองดองนี่18,000เด้อครับเด้อ ห่าวดองดองนี่เป็นสาวน้อยครับสาวน้อย18,000ครับ18,000เอากำลังห้องหาแม่เพิ่นแยกแม่ไปเด้อ กำลังนี่ครับหูทองทองกำลังหาแม่ครับ เอากำลังหาแม่กำลังหาแม่เอา18,000ครับ สีแดงเลยนะครับสูงประมาณจักเมตรหนึ่งนี่แหละนะ เมตร 10นี่แหละเนาะ เพิ่นแยกแม่เพิ่นไปบ่ โอ้เพิ่นน้องหาแม่เพิ่นแยกไปเมื่อกี้นี่บ่ โอ้เพิ่งแยกแม่ไปเด้อเพิ่นน้องหาแม่เพิ่น18,000เนาะ เอาเบอร์เดิมนี่เด้อเบอร์ของเงินพ่อเพิ่นนี่แหละอยู่ใต้คลิปนะครับเด้อ18,000ครับ18,000พ่อใหญ่กำนันได้ตัวใหม่มาเสนอมื้อนี่ซาโลเล่เห็นอยู่นี่ เปิดเท่าไหร่ซาโลเล่ ซาโลเล่38,000 38,000ทวนหรือ500โอ้38,500ซาโลเล่ลูกเดียวบ่แยกไปแล้ว พ่อใหญ่กำนันลูกเดียวบ่ เป็นม่านที่สอง ประกันท้อง ม่านที่สองเพิ่น โอ้ลูกเดียวใส่ท้องแล้วผสมไผครับในท้องนี่ ผสมซาลูเล่เนาะ ผสมซาลูเล่จักเดือนแล้วก็5 เดือนประกันท้องเลยเด้อ38,500เนาะ ประมาณจัก130บวกได้เนาะความสูงเนาะ ยาวบ่ลำตัวเพิ่นยาวซาลูเล่ยาวแล้วเด้อ เอาแม่ลูกเดียวครับลูกสองในท้องเพิ่นเด้อ5 เดือนแล้วผสมซาลูเล่มา เอาประกันท้องประกันท้องประกันท้องหูสั้นๆ เอาสั้นลงซอง ดังสีชมพูแข้งขาใหญ่ครับเรียบดีเด้อ ซาลูเล่ลำตัวยาวแล้วครับซาลูเล่ยาว นะครับ อ่างทองก็ถือว่าหนาอยู่ครับเลือกอยู่เด้อ เอา หางสวยครับ ประกันท้องนะครับเด้อประกันท้องให้ไงกำนันประกันท้องให้เด้อ5 เดือนแล้ว เอาราคา38,500ครับเอา เบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อเอาซาลูรี่
แต่ว่าขายยากของงัวนี่
<laughs>
ซื้อน้ำตุ่มมันนี่ซื้อ 5,000 งัวมันขายยากมาผูกไว้มางั้นนี่
ฮะ
5,500จะเอาหลายแล้วเอาบ่ได้หรอก มีอัน47
อันนี้บอก47บ่เนี่ย47,000หูยาวเสมอปาก47,000สูงประมาณจัก150บวก50บวก50บวกได้ลูกเดียว แยกไปแล้ว ท้องว่าง ได้ลูกเดียวแยก ฮะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาถือว่าสูงแล้ว150นี่150ได้ครับเกือบท่วมหัวผมเด้อเอาถือว่าเงาสีแดงแข้งขาดีเด้อ บ่มีตำหนิเนาะบ่มีตำหนิเนาะยามนั้นเนาะ ขาทกขาถอนบ่มีเนาะ ประกันขาทกขาถอนบ่ได้ เอาถือว่า สูงครับ150โค่นหางเพิ่นเด้อหางยาว เอาถือว่าสมบูรณ์แล้วครับโครงสร้างใหญ่ครับแม่นี่เด้อ หูยาวเสมอปากเอาโครงสร้างใหญ่ๆ แม่ลูกเดียวแยกไปแล้วท้องว่าง <laughs> ยางหุ่นอยู่แต่มื้อนี้ <laughs> เอา47,000แม่นี่เนาะ47,000เนาะ47,000 47ต่อรองได้
ขึ้นแล้วเมื่อวาน
ต่อรองได้คือเก่าเด้อเอาพี่น้องได้มาแม่นี่46,000
46เพราะว่าได้3 เดือนแล้ว
เอาหูกระทบนิดนึงเนาะแม่นี่เนาะ ท้อง3 เดือนเป็นแม่ลูกแรกคือกัน ท้อง3 เดือนผสมผู้ใดบ้างนี่
สกุลดี
สติงเล่201สติงเล่201ในท้องเพิ่น3 เดือนแล้วถือว่าตรวจท้องได้เด้อเป็นท้องตัวที่2ครับ เอาประมาณจัก140บวกนี่ละเด้อ140บวกสีแดงครับลำตัวยาวดีเด้อ เอาแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ หางยาวครับ ประกันทกถอนโค่นหางใหญ่ครับเครื่องดำเด้อ เอา ไม่มีตำหนิใดๆนะครับ เป็นหูกระทบนิดนึงครับเอาทั้งไตเพิ่นลึงได้ครับเต้านม 3 เดือน ตรวจท้องได้แล้ว ประกันท้องบ่นี่
บ่
บ่แต่ว่าตรวจท้องได้เนาะสติงเล่201เด้อครับในท้องมาเด้อ46,000เอา46,000กับแม่นี่เด้อ
เก้าละ
อันนี้38,500เซาเล่เนาะ
ตัวนี้ประกัน
ประกันนี่38,500ท้องเซาเล่ประกัน ตัวอยู่กลางๆนี่เป็นสติงเล่201บ่ประกัน46,000แม่นี่ ท้องว่างลูกเดียว47,000แม่นี่เนาะ
แล้วเมื่อวาน
เป็นสัตว์แล้วเอา
ท้องทับท้องทับ
เบอร์ของยายกำนันนี่เนาะ
เนียน
<laughs> เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อของพ่อใหญ่กำนันนี่แหละเด้อ อันนี้เป็นทีมงานเพิ่นบอกทีวีดอกนี่
ไอ้ไปไงนี่เนี่ย
พ่อใหญ่หยัง
ไปพันวัวหน้าไฟนี่
<laughs> เอา
ตายแล้ว
ของทีมงานยายกำนันออกบอกกันหน้านี่เด้อ
ตายแล้ว
นี่เด้อพ่อใหญ่หยังก็
ไปพันวัวหน้าไฟสายยาน
โอ้วะ <laughs> เอา ทายเอาทีมงานได้บ่นี่
ออกทีวีเด้อ
พี่ตัวจริงเสียงจริงเด้อนี่หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม
นั่นเอาเท่านั้นละ เอาเท่านั้นออกทีวีจะเคียนั่น
<laughs>
คนนอนหน้า
เอานอนแต่อยู่หน้าบ่ โอ้นอนหน้าหายิ่งหนูเสืออยู่ เอาขอบคุณหลายครับ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับประมาณ20 กว่านาที นะครับ เอาพี่น้องมึงแล้วนะครับถ้า ถึกอกถึกใจอย่างไรครับอย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกด กระดิ่งนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ นะครับยังขอกำลังใจจากพี่น้องทุกๆท่านครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ